สวัสดีครับสำหรับคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนทุกวัน อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม ถนนหลายเส้นทางก็เป็นทางตรงดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ จะน่ากลัวก็แค่เพื่อนร่วมทางที่ไม่ค่อยเคารพกฎหมายเท่านั้น แต่ก็มีถนนหลายสายจากทั่วโลกนะครับ ที่น่ากลัว อันตราย และยังโหดหินเสี่ยงภัยสุดๆครับ หากคุณยังหวังจะมีชีวิตอยู่ โปรดหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ นั่นก็คือ 10 เส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก ก่อนรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งให้ทางช่องด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 กันก่อนนะครับ ทางหลวงในภูเขาเทียนเหมินซานประเทศจีน ถนนเส้นนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติเทียนเหมินซาน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลหูหนานประเทศจีนนะครับ เริ่มต้นจากความสูง 200 เมตร จนถึงความสูง 1,300 เมตร จากระดับน้ำทะเล ถนนมีความยาวรวม 10 กิโลเมตรนะครับ การก่อสร้างถนนใช้เวลาถึง 8 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จสิ้นในปีพ.ศ. 2549 ถนนแคบและคดเคี้ยวอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ ได้รับการประกาศให้เป็นถนนที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกด้วยนะครับ และมีโค้งหักศอกทั้งหมด 99 โค้ง แต่ละโค้งเนี่ยอันตรายมากจริงๆ ถ้าพลาดคือจบเหตุอย่างแน่นอนครับ อันดับที่ 9 ถนนโทสเตเกนประเทศนอร์เวย์นะครับ ก็คือเป็นถนนท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมมากที่สุดของนอร์เวย์นะครับ ในช่วงฤดูท่องเที่ยวฮอตๆเนี่ยจะมีรถประมาณ 2,500 คันผ่านทุกวัน และในปี 2012 มีรถผ่าน 161,421 คันกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ในภาษานอร์เวย์นั้นคำว่าโทสเตเกนมีความหมายว่าบันไดโทร โทรก็คืออสุรกายในตำนานของชาวสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับ ถนนมีโค้งอันตรายและทางแคบอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ วัดความชันเฉลี่ยได้ 9 องศา ถนนถูกเปิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2479 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวบ้านทั้งสองฝั่งของภูเขาได้ทำการก่อสร้างถนนกันเพื่อใช้งานในการเดินทางก่อนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเส้นทางอาจจะน่ากลัว แต่ว่าวิวทิวทัศน์ตลอดเส้นทางเนี่ยสวยไม่แพ้ที่ไหนในโลกจริงๆนะครับ เป็นสาเหตุทำให้คนนิยมไปเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ มาถึงอันดับที่ 8 กันต่อนะครับ ก็คือ Stelvio Pass ที่อิตาลี ก็เป็นถนนผ่านภูเขาในภาคเหนือของอิตาลีนะครับ มีพรมแดนติดกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ระดับความสูง 2,757 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เป็นเส้นทางผ่านภูเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์ มีโค้งอันตราย 48 โค้ง และเป็นถนนที่มีลมแรงที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศด้วย ถนนคดเคี้ยวมีความยาวประมาณ 29 ไมล์ โชคดีที่ถนนนี้ไม่มีจุดที่เป็นหน้าผาสูงมากนักนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติมก็คือ ถนนจะปิดเมื่อหิมะตกหนัก มันจะปิดกั้นถนนและไม่สามารถเดินทางได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนะครับ ใครอยากลองไปชมวิวทิวทัศน์ก็เดินทางไปเที่ยวได้เลยนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ ถนนที่ตื่นตาตื่นใจนี้เป็นถนนที่เจาะเลาะขอบภูเขาทำเป็นอุโมงค์ให้รถยนต์สัญจรได้ ใช้เวลาสร้างนานถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ มีคนงานเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปบ้าง มีความยาว 1.3 กิโลเมตร สูง 4.5 เมตร ตลอดทางจะมีส่วนที่เจาะเป็นหน้าต่างให้มองออกไปชมวิวหน้าหวาดเสียวได้ด้วยนะครับ ถนนอุโมงค์นี้เปิดให้สัญจรเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2520 นะครับ การสร้างเนี่ยได้เปลี่ยนหมู่บ้านให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และพื้นที่ดังกล่าวยังถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม เราก็มาถึงอันดับที่ 6 กันนะครับ ก็คือถนนแฟรี่เมโดที่ปากีสถาน ถนนเส้นนี้อยู่ในก้นหุบเขานังกาพาเบตนะครับ ภูเขาที่สูงเป็นอันดับที่ 9 ของโลก เป็นเส้นทางบนภูเขาสูงที่สวยงามและอันตราย มีความยาว 16.2 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้นั้นเป็นถนนลูกรังอันแสนขรุขระ ไม่มีรั้วไร้ความปลอดภัย และมันแคบมากครับ ดูตามรูปได้เลยฮะ จุดหมายปลายทางหรือจุดสิ้นสุดถนนเนี่ยมีความสูงประมาณ 3,300 เมตรจากระดับน้ำทะเล คือสูงมากนะครับ และใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการผ่านเส้นทางอันแสนเสี่ยงตายนี้ และในปี 2013 ถนนได้รับการจัดอันดับให้เป็นทางหลวงที่อันตรายที่สุดอันดับที่ 2 ของโลกอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม อันดับที่ 5 Los Gallardo Pass ต้องบอกก่อนว่าชิลีและอาร์เจนตินาเนี่ยมีพรมแดนติดกันมากกว่า 5,000 ไมล์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขตพรมแดนอยู่บนยอดเขาอันสูงตระหง่านของเทือกเขาแอนดีส ด้วยจุดผ่านแดนกว่า 40 แห่ง ระหว่าง 2 ประเทศที่กระจายอยู่ทั่วภูเขา สถานที่ที่งดงามและสำคัญที่สุดก็คือ ถนนเส้นนี้นั่นเองนะครับ เส้นทางที่ตัดผ่านประเทศชิลีและอาร์เจนตินา มีทางโค้งวกไปกลับอยู่มากมาย ไม่มีรั้วกั้นขอบถนน แต่ว่าไม่ค่อยจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในถนนเส้นนี้สักเท่าไหร่นะครับ และเส้นทางเนี่ยยังปีนขึ้นไปที่ระดับความสูงถึง 1419 ฟุตนั่นเองครับผม มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะครับคุณผู้ชม อันดับที่ 4 ก็คือจะชื่อถนนว่าถนนแอตลาสเมาน์เทนอยู่ที่โมร็อกโกนะครับ เส้นทางฮาลือโหดบนภูเขาแอตลาสนี้ มีทั้งโค้งบิด โค้งหักศอกไปมา ถนนที่คดเคี้ยวมีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆนะครับ เป็นทัศนียภาพของช่องเขา นักท่องเที่ยวเนี่ยมักกล่าวถึงสิ่งนี้ว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำที่สุดในโมร็อกโกเลย ผู้ขับขี่จะต้องมีความชำนาญอย่างมากในการขับผ่านเส้นทางนี้ด้วยระยะทางถึง 188 กิโลเมตร ใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมง จึงจะไปถึงยอดเขาที่มีภูมิทัศน์แสนสวยงามเป็นรางวัล และยังมีทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของการนั่งรถ หรือการปีนเขาในหุบเขาที่ตื่นตาตื่นใจนี้ และยังสามารถตั้งแคมป์ได้อีกด้วยนะฮะ อันดับที่ 3 คอเดทูรินีฝรั่งเศส เส้นทางนี้เป็นเส้นทางผ่านภูเขาในเทือกเขาแอลป์ในฝรั่งเศสนะครับ ในเขตเมืองนีสของฝรั่งเศส และถนนเส้นนี้ยังเป็นเส้นทางยอดนิยมที่ใช้แข่งขันรายการแรลลี่อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจัดขึ้นในเดือนมกราคมโดยมีระยะทาง 31 กิโลเมตร มอนติคาโลเนี่ยมีความสูง 1.5 กิโลเมตร มีโค้งอันตราย 34 โค้ง แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นถนนเส้นที่มีเสน่ห์มากที่สุดอีกเส้นหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 ดาวตันไฮเวย์ ถนนอันดับที่ 2 นี้เป็นถนนใน阿拉สกานะครับ ถนนมีความยาวถึง 666 กิโลเมตร เริ่มที่ทางหลวงแอลเลียตไปบรรจบที่เดสฮอสใกล้กับมหาสมุทรอาร์กติก ถนนเส้นนี้ใช้ขนส่งของด้วยรถบรรทุกไปยัง阿拉สกาเป็นหลัก มีการสัญจรของรถบรรทุกประมาณ 160 คันต่อวันในช่วงฤดูร้อน และรถบรรทุก 250 คันต่อวันในช่วงฤดูหนาว การมีอยู่ของถนนนั้นมีวัตถุประสงค์หลักคือไว้ขนส่งลำเลียงวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรขนาดหนักไปยังบ่อน้ำมันทางตอนเหนือของ阿拉สกาที่อยู่ติดกับมหาสมุทรอาร์กติกนะครับคุณผู้ชม ยานพาหนะทุกคันต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เมื่อขับขี่บนท้องถนน และขับรถโดยการเปิดไฟหน้าตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยนะครับ และอีกอย่างที่น่ากลัวคือ เคยมีอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดคือ -62 องศาเซลเซียส แค่คิดก็ไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม และแล้วเราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือยังกาสโรด ถนนที่อันตรายที่สุดในโลกมีฉายาว่า Road of Death คือแค่ชื่อก็น่ากลัวละ ว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตที่นี่กว่า 1,000 คน เพราะทางการสัญจรที่แคบ โค้งอันตราย มีหมอกปกคลุมหนาแน่น และไม่มีรั้วกั้นอีกด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้เชื่อมโยงเมืองของลาปาส และยังกาส ดึงดูดนักท่องเที่ยวประมาณ 25,000 คนต่อปี ในอีกแง่มุมหนึ่ง ถนนเส้นนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโบลิเวียนั่นเองนะครับ ถนนมีความยาว 64 กิโลเมตร และมีจุดที่สูงที่สุดอยู่ที่ 3 กิโลเมตร ข่าวดีก็คือตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างทางลัดเลี่ยงจากถนนมรณะนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของการเดินทางนั่นเอง แต่ถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอยู่ ว่างๆก็ลองไปเที่ยวกันได้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของ 10 เส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ